สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่แวนคูเวอร์เนาะซึ่งโรงเรียนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแหละอะถ้าเราหาข้อมูลเรื่องเรียนแคนาดา โรงเรียนนี้ก็คือจะอยู่ใน list โรงเรียนที่ทุกคนพูดถึงที่สุดนะคะ เราอยู่กันที่ ILAC Vancouver ค่ะ และวันนี้พี่ป๊อปแป๊บไม่ได้มาคนเดียวเหงาๆ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ดูกันค่ะว่าเราอยู่กับใคร สวัสดีค่ะ
ค่ะป๊อปแป๊บของขวัญนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ พี่สเตฟานีนะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ อันนี้ก็คือน้องๆที่ติดตามเพจของพี่ก็ต้องรู้จักพี่กันนะ
ใช่มีแฟนเพจเนาะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็คือพี่ป๊อปแป๊บเนาะคุณของขวัญเนาะก็คือจะมาเยี่ยมชม ILAC นะคะที่ ILAC Vancouver เรามี 4 campus นะคะ ก็คือ 1 นี่คือ 1 ใน 4 campus ทุก campus ตกแต่งสวยงามลงพาดูความสวยงามอลังการของเรานะคะ
ได้ค่ะ
ก็ นี่คือ campus ที่เราจะเป็นคลาสเรียน คือเราจะแบ่งซอยย่อยอันนี้ เช่นว่าอันนี้ก็เป็น University Pathway
อื
กับเป็นGeneral
ม
English ที่เป็น higher level นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไป
ค่ะ
campus อื่นๆ ที่จะแต่ละ campus ก็จะมี คลาสของตัวเองนะคะ อย่างเช่น Melville ก็จะเป็นสำหรับ ILAC International College ซึ่ง
อืมค่ะ
popular เหมือนกันนะคะ
popular มากเรามีนักเรียนที่นี่หลายคนอยู่ค่ะที่กำลังเรียนที่แวนคูเวอร์ด้วย
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็ตรงนี้เป็นส่วนของ Student Service นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเรานะคะ พี่พาชม
ได้ได้ค่ะ
นะ ก็คือ Oxford SGIE คือไม่ได้
อันนี้เมื่อกี้ที่พี่สเตฟานีบอกก็คือที่นี่เนี่ยจะเน้นเป็นโปรแกรมหมายถึงว่า campus นี้เป็นแบบ University Pathway โปรแกรมเนาะ
ค่ะ จะเป็น University Pathway ซึ่งเรามี Pathway Agreement กับPublic College แล้วก็มหาวิทยาลัยกว่า 85 ที่ทั่วแคนาดา แล้วก็แทบจะทุกโปรแกรมจะมีแค่ยกเว้นแพทย์หรือทันตแพทย์เลยเท่านั้น นอกนั้นจะเอาอะไรมีหมด Master ใช่ไหมคะ จะ Big Data Digital Marketing อะไรทุกอย่างก็คือสามารถสมัครผ่าน ILAC Pathway นะคะ ก็แต่ละห้องเรียน ก็จะมีนักเรียนประมาณ 10 13 นะคะ ถึง 15 คนนะคะ ตึกนี้จะเป็น University Pathway กับ General English ที่เป็น High Level นิดหนึ่ง Microwave อันนี้ก็คือจัดไปให้นักเรียน นี่คือความแตกต่างนึกออกไหมนี่คือความแตกต่างที่เรา
อันอันนี้
มีให้
อันเนี้ยต้องเป็นแบบบอกน้องๆที่ไทยนิดนึงหลายๆคนอาจจะแบบไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ว้าวสำหรับนักเรียนไทยมากเลยนะเพราะว่าที่ไทยอ่ะมันไม่มีอย่างนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะเรียนแบบ คือส่วนใหญ่อะจะเราก็แบบไปซื้ออาหารใน canteen อะไรจบไม่ค่อยมีนักเรียนที่แบบแพ็คกับข้าวไปกินเองแต่อาจจะที่นี่ด้วยแบบ ราคาอาหารหรือการแบบอาหารอาจจะไม่ถูกปากหรืออะไรบ้าง
ก็จะมี lunch pack มา
ก็คือจะมีหรือ host ก็คือจัดอาหารเที่ยงอะไรมาให้ก็เอามาอุ่นที่นี่ได้ซึ่งไมโครเวฟก็คือมีเยอะแยะค่ะ
ก็ห้องเรียนนะคะ teacher ของเราทุกท่านต้องจบอย่างน้อยปริญญาตรีนะคะ แล้วก็มีTESOL นะคะ certificate ในการสอนภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้พระเอกนางเอกของงานนะคะก็คือ ILAC University Pathway นะคะ วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่ตอนที่เราช่วงนี้จะสลับมานั่งอันนี้วันนี้เขาน่าจะมีไป campus tour ที่อื่นจะมีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง ซึ่งแบรี่เนี่ยก็ดูแลตลาด นักเรียนเอเชียด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่พาเข้าไป
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาเข้าไป University Pathway Office ของที่ Vancouver นะคะ เราจะมีทั้งที่ Vancouver และ Toronto แต่วันนี้ก็คือเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไป Campus Tour ของ College กันก็จะเหลือพระเอกของเราอยู่คนหนึ่งนะคะแบรี่ซึ่งดูแลตลาดเอเชียอยู่แล้วด้วยนะคะ ดูแลนักเรียน
ค่ะไปคุยกับเขาดีกว่า
Hi Barry. Hello.
Hi, how are you?
Hi, how are you?
I'm good.
Good. Barry, nice to meet you.
Michaela.
Makeda.
Yeah.
Yeah.
Well, like actually, I have a lot of students like going to university pathway program at ILAC. I know how good it is, but can you like tell them briefly like why choose ILAC if they wanna go to a college or a university in Canada?
Sure. So our university pathway program is well designed for students who want to study in a Canadian college or university because our program will prepare you to know how to write an essay, the presentation skill, and also writing an IELTS exam. And also our pathway specialist is here to help you. So if you have any question about your college application, about like the program itself, then we are happy to help.
Yeah, perfect.
Yeah.
And I know your service is like free of charge. Yeah.
Yeah, pretty much all free.
Yeah.
Yeah.
So if student needs like some they if they have some questions, they can just like knock the door or they have to like make appointment to come to see you.
I mean, like right now, we usually have at least one or two pathway specialists working in the office.
Okay.
But I know some students, they prefer to like because they're taking online program, so they might want to book an appointment online.
Mm-hmm.
So we also have the option like Zoom or Microsoft Team.
Oh yeah.
We can have an online meeting with them. But other than that, they are also welcome to come to our office and chat with us.
Yeah. Yeah.
Yep,
Perfect. Thank you.
you're very welcome.
และการมาเรียน ILAC นะคะ มันไม่ใช่แค่การเรียนอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขของนักเรียนมาจากการเรียนแล้วก็ต้องมาจากการทำกิจกรรมด้วยใช่ไหม ใน ILAC อ่ะเขามีเป็นบูธแบบ ไปทัวร์ค่ะทุกคน ซึ่งไปทัวร์มันไม่ได้ต้องจ่ายเงินทุกๆทัวร์นึกออกปะบางทีเราก็มีทัวร์แบบอย่างตอนเย็นเนี่ยมีไป Zumba class ฟรีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอันเนี้ยถ้าสมมตินักเรียนแบบรู้สึกว่าเออตัวเองมาใหม่แล้วแบบยังไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนอยากจะไปเที่ยวมาปรึกษาตรงนี้ได้ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ที่จะ ให้คำปรึกษาน้องๆที่อยากจะไปเที่ยวไปทัวร์อะไรอย่างนี้หรือถ้าอยากจะไปทริปแบบ ข้ามไปซีแอตเทิลหรือจะไปแบบฝั่งอเมริกาไปหรือไปเมืองอื่นๆอะไรอย่างนี้ที่นี่ก็มีทริปด้วยหรือแม้แต่ Rocky Mountain นะคะก็คืออันเนี้ยถ้ามาแคนาดาทุกคนต้องมาเที่ยวกันก็คือแบบมันสวยมากซึ่งสามารถมาซื้อทัวร์ซื้อทริปจากที่นี่ได้ถ้าสมมติว่าไม่อยากแบบจัดทัวร์เองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรียกว่า ILAC มีครบ นะคะเรียนด้วยเที่ยวด้วยค่ะเลิศ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ ILAC Vancouver เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราขยับนิดนึง เดินมาใกล้ๆจาก campus เมื่อกี้ก็คือเราเดินมาที่ CB Campus นะคะ campus นี้นะคะจะเปิดสอนESL โปรแกรมนะคะ หรือเรียนภาษาในระดับตั้งแต่ beginner ถึง intermediate ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ ILAC Vancouver และ ILAC Toronto ค่ะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยทักมาถามใน inbox page ได้นะคะ หรือจะทักมาใน LINE ก็ได้นะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันค่ะ